สวัสดีค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นเกม The Sims 4 กันนะคะ ใน Challenge เริ่มต้นจาก0 บาทนะคะ ตอนนี้เราอยู่กับน้องซิมของเรานั่นเองนะคะ น้องน่ารักมาก <laughs> แต่เอาน้องมาทรมาน
What?
เยหนู โอเคค่ะ น้องชื่อว่ามินยูนะคะ มินยูฟูจิ แต่เดี๋ยวเราจะเริ่ม challenge นี้ลบเงินออกไปก่อนนะคะ ขออนุญาตทำการลบเงินสักครู่นะคะ แล้วก็พิมพ์0เลยไหม เท่านี้นะคะ เงินเราก็เหลือ0 บาทเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มินยูนะคะ มีปณิธานอยากเป็นซิมจิตรกรนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าใน challenge นี้เราจะต้องให้น้องเป็นจิตรกร แต่ก่อนจะได้วาดรูป ยังไม่มีขาตั้งวาดรูปเลยค่ะ คุณผู้ชม อย่างแรกเลยคือเราต้องพาน้องไปหาของก่อนนะคะ แบบเก็บของป่าเลย โอ้ ตรงนี้ดินตรงนี้ขุดได้ ไปมินยู มินยูลองไปขุดก่อน ไม่รู้ว่าจะรอดไหมนะคะ แต่ก็จะพยายามให้เต็มที่ <laughs> มินยูได้อะไรมา หินฟอสซิล กระเทาะฟอสซิล โอ้ ขายได้ไหม ขายได้15 บาท โอเค ไป อ่านกันต่อ โอ้ โอ้ มีดอกเดซี่นะคะ แต่ยังเก็บไม่ได้ นี่ตรงนี้ขุดได้ โอ้ ตรงนี้มีห้องน้ำ โอ้ยดีเลยอะ เรานอนแถวนี้ได้นะคะ เนี่ย เรานอนที่แบบมานั่งได้ แล้วก็มีห้องน้ำให้ใช้ด้วย โอ้ มีเตาปิ้งแต่ไม่มีตังค์ โอ้ นี่ขุดได้นะคะ อย่างแรกเลยคือเก็บตังค์ซื้อขาตั้งวาดรูปให้น้องก่อน โอ้ ตรงนี้ก็มีอีก เมื่อกี้เป็นคริสตัลอันนี้ต้องเป็นไอ้นี่แน่เลยฟอสซิลนะคะ เพราะว่ามี texture กระดูกอยู่ มินยูหนูอยู่ไหนอะ <laughs> บางทีอาจจะเรียกชื่อน้องผิดๆถูกๆบ้างนะคะ เรียกแบบมินยูบ้างยายหนูบ้างอะไรอย่างนี้ ติดกำแพง มินยูดูตื่นเต้นมาก โอ้ มีเทศกาลตลาดนัดด้วยนะคะ ไหนขอดูในกระเป๋าหน่อยสิ ได้กล่องมา2กล่อง อ่าฮะ ใช้ทำอะไรได้ก่อน โอเค อย่างน้อยขายได้ ตอนนี้เรามีตังค์65 บาท เอ้ย65 ซิม อ๋อ ตรงนี้น้องไม่ได้มาขุดเหรอ ขุดเลย มินยูขุดเลย
Ah.
อ๋อ มินยูได้รับ skill ด้วยนะคะ ทางเลือกทักษะ อัญมณีศาสตร์ ได้ทับทิมมา แต่ขอขายก่อนนะ ชานี้เราไม่ได้เน้นไอ้นี่นะคะ ไม่ได้เน้นเป็นทางเนื้อเรื่องของแบบอัญมณีนะ โอ้ย มีเด็กน้อยมาเล่นสวนสาธารณะด้วย คือเมืองที่เรายินดีต้อนรับเข้าสู่แวะเพื่อนบ้าน อ๋อ มีเพื่อนบ้านมา คือเรายังไม่มีบ้าน <laughs> เรายังไม่มีบ้านเลยเธอ ดูดิพื้นที่แบบโล่งโจ้งมาก โอเค ไหนๆก็มาที่นี่ก่อนมินยูมาต้อนรับก่อน อันนี้เป็นซิมที่เราแปลงโฉมลงช่องไปนะคะ นี่ วาเนซ่านะคะ แต่ว่าเราไม่ได้แปลงโฉมแบบคลิปเต็มให้ดูนะคะ ลงเป็นแค่แบบเป็นช็อตลงไปเฉยๆ อย่างน้อยมาต้อนรับก่อน มินยูอยู่ไหนลูก มินยูหนูช่วยรีบหน่อยได้ไหม โอเค อ่ะ ชวน
Felabalom. Arbo. Ooh, Harpin.
อย่างน้อยมินยูจะได้มีเพื่อน คุยหน่อย คุยหน่อย โหค่าสังคมลดพอดี
Bobanef? Yibs. Ooh.
เป็นมิตร
Yibs, Saquinario.
อ๋อ มินยูได้รับทักษะ
Omafoof.
การแสดงออกนะคะ
Axawa. Skiba. Felabalom.
คุยให้มันแบบโซเชียลมันขึ้นนิดนึงนะคะ
Huh?
ได้รู้ว่าวานิซ่าเป็นคนรักสะอาด
Verpasa. Flows it, flows it, flows it. Blah, Darza.
เป็นอยู่หน้าตาแบบน่าเบื่อมาก ได้รับทักษะการเล่นตลกด้วย เดี๋ยวเราจะลองไปเมืองอื่นดูนะคะ อ๋อ เราติดอีเวนต์อยู่ โอเค ขอออกเลย ขอโทษนะ บ๊ายบายนะวานิซ่า
Junkie Fweb.
โอเค
Ah, a flush.
ขออนุญาตออกไปทำมาหากินก่อนนะคะ ตอนนี้มีตังค์อยู่แค่100เองอะ ไปแถว Oasis Spring ดีกว่าไหม ที่นี่ โอ้ย น้องเปลี่ยนชุดเป็นชุดหน้าร้อน ดูน้องสิ เดี๋ยวหนูลูกทำไมหนู <laughs> ทำไมหนูทำหน้าบูดอย่างนั้นคะ มินยูบอกมินยูไม่สบอารมณ์เท่าไหร่ นี่นี่นี่ ลองไปตกปลาตรงนู้นดู ที่เลือกมาที่นี่เผื่อแบบมีแบบพวกฟอสซิลหรือ อัญมณีให้เราขุดบ้างนะคะ จะได้ขุดแล้วก็ขายไปเลย แต่เดี๋ยวถ้าแบบว่า มีคนดูอยากดูแบบให้เป็น challenge ที่แบบเกี่ยวกับอัญมณีเลย เดี๋ยวจะทำลงช่องให้นะคะ เพราะว่าอยากเล่นเหมือนกันค่ะ เพราะว่าลองเล่นนอกรอบแล้วก็สนุกเหมือนกัน ต้องมีทักษะงานช่างระดับ 10 ถึงจะผ่านอันนี้ไปได้ ซึ่งมินยูของเรานั้นไม่มีเลย <laughs> เดี๋ยวให้มินยูวิ่งไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าจะ มีตรงไหนให้เราได้แบบอันนี้บ้าง โอ้วันนี้ขุดได้ โอเค มีตั้ง โอ้ มีตั้ง4อัน ไหนยายหนู คือแบบหน้ามันแบบมันเป็นหน้าร้อนนะมินยู <laughs> แดดจ้ามาก จ้าจริงๆ ดูจากมินยูได้ตัวแบบสว่างมาก ไหนได้ไหม ไม่ได้ปลา มินยูได้รับ ปลาชิ้นใหม่เป็นปลาซิว อุ้ยแต่ขายได้เท่าไหร่ปลาซิว ขายไป ตอนแรกคิดว่าจะเก็บไว้กินไหม ไม่ ขายไปเลยแล้วกัน ปึ๊บ ได้สั่งลาย มินยูเริ่มปวดฉี่แล้วสิ เดี๋ยวให้ทักษะมันเพิ่มขึ้นซะหน่อยนะคะ เดี๋ยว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  What น่าจะเป็นบั๊กนะคะแบบไอ้นี่แน่เลย โอ้ my god น่ากลัวมาก โอเคพอแล้วค่ะพอแล้ว เดี๋ยวให้มินยูไปเข้าห้องน้ำก่อน แต่เราเห็นว่ามีห้องน้ำสาธารณะนี่อ่ะ มินยูมาใช้ห้องน้ำก่อน มาขุด เลย ขุดฟอสซิล ขุดให้หมด มาแล้ว ขุดให้หมดเลยมินยู ใช่ใช่ขุดขุดขุด ต้องหาตังค์ไปซื้อขาตั้ง <laughs> ต้องหาตังค์ไปซื้อขาตั้งวาดรูปก่อนนะคะ โอเค เนี่ย เป็นของเราทั้งนั้นเลย วู้ ตรงนี้ก็มี โอ้ยมีเยอะมาก ขุดจนมือแตกอะ มินยู <laughs> มินยูบอกขุดจนมือแตก มีอาเจ๊ มีเจ๊จะมาคุยกับมินยู ได้แต่กล่อง โอเคไม่เป็นไร ยังถือซะว่าเอาไปนี่ได้ เมื่อกี้จะได้อัญมณีนะคะ ไปเลยมินยูขุดเร็ว อุ๊ยน้องเริ่มหิวข้าว มีใครทำอาหารไหมคะ <laughs> ไม่มีใครทำอาหารในสวนเลยเหรอ ฮัลโหล ว้าแย่จัง กระเทาะฟอสซิลก่อนนะคะโอ้ อันนี้เราก็เปิด ได้ของมาเยอะแยะมากมาย ขอดูก่อนว่าเตาเนี่ยมันสามารถให้เราปิ้งปลาได้ไหม เรามีปลาซิวอยู่อะเราขอย่างปลาซิวได้ไหม เหมือนจะไม่ได้นะคะ จบแหละ อย่างน้อยๆก็ มา ล้างมือซะหน่อย เพื่อให้ค่า สุขอนามัยเพิ่มขึ้นนะคะ ล้างมือแปรงฟันด้วยแปรงฟันด้วย เอาให้คุ้มเอาให้คุ้ม เรายังเหลืออะไรให้เราได้แบบเก็บให้เราได้ เอาไปต่อชีวิตโอ้ นี่ไง เฮ้ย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  ต้นมะนาวอ๋อเก็บไม่ได้ น่าเสียดาย เฮ้ยตรงนี้ส่องกบได้ ช่วงนี้เอาหมดค่ะ อะไรที่เป็นเงินเป็นทอง เราเอาหมด ส่องกบเลย ได้กบลายหัวใจ โอเคค่ะ รู้สึกว่าเริ่มมืดแล้วอ่ะ เริ่มไม่มีอะไรแล้วนะคะ เดี๋ยว ไปให้น้องกลับบ้านกันดีกว่า ถึงตึง ถึงแล้ว บ้านแสนสุข ที่ยังไม่มีอะไรเลย <laughs> เป็นบ้านโล่งๆเลย โอเค เอามาขายของกันดีกว่าค่ะ ขายทั้งหมด ขายนะคะ ขาย เป็นอัญมณีแบบหายากแค่ไหนไม่รู้แต่ขายก่อน แผนที่สมบัติเหรอ ขายได้ไหม โอ้ ขายไม่ได้อ่ะ โอ้ย อยู่ๆน้องได้แผนที่สมบัติ อู้ เราได้อะไรอ่ะ อัญมณีอะไรเนี่ย อู้ เสร็จนัดได้ตั้ง155 ขายค่ะ <laughs> ดอกเบญจมาศเราจะปลูกไหมหรือยังไงดี ขายแล้วกัน อู้ สุดยอด เป็นการเริ่ม challenge ที่ดีมาก ได้มีตัง 500 แล้ว ขอดูก่อนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตปรับให้เป็นแบบช่วงเช้านิดนึงเนาะ อันนี้ต้นไม้นี่เราย้าย <laughs> ขออนุญาตย้ายก่อนนะคะ มันดูแบบ บัง ก้อนหิน เอา เอ้ย มันได้อย่างงี้สิ ต้องขอดูแบบใช้ชีวิตให้น้องก่อน ขอเป็น น่าจะได้นอนเป็นไอ้นี่ค่ะ นี่ ถุงนอน โอเค นี่น่ารักมากเลย เราจะให้น้องนอนตรงไหนดีล่ะ ให้น้องนอนตรงไหนดี นี่ไง เอามุมตรงนี้ก็ได้ เนี่ย มุมที่เรา วางต้นไม้ไว้ หายไปละ อย่างน้อยมีที่นอนนะคะ ขอดูขาตั้งวาดรูปหน่อยค่ะ 350 เราสามารถซื้อได้เลยนะคะ แต่เราจะไม่เหลือตังค์เลยนะ เอา เหลือตังค์27 แม่เจ้า โอเคค่ะ เดี๋ยวคืนนี้ให้น้องนอนก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยน้องวาดรูป มินยูหลับแล้ว โอ้ มินยูร่าเริงนะคะ แพงปิ้งเอา การหลับนอนในถุงนอน โอ้ แปลว่าน้อง โอ้ แต่น้องตื่นมาน้องหิว อุ๊ย ตรงนี้มันขุดได้ใหม่เหรอ ไปมินยูไปขุดก่อน เผื่อได้ตังมาทำ อะไรกิน มันจะได้ฟอสซิลอีกแล้ว โอ้ ต้นมะนาว ไม่ชอบทำสวน ไม่ได้ค่ะหนู ตอนนี้หนูยัง เรื่องมากไม่ได้ โอ้ น้องหนาว น้องใส่ชุดไอ้นี่อยู่นะคะ ชุดหน้าร้อนตอนไป Oasis Spring นี่ ชุดหน้าหนาวน้อง คิดซะว่าแบบน้องได้ชุดมาแบบว่าจากคนแบบที่เขาสงสารน้องแล้วกันนะคะ <laughs> เนาะแบบยากไร้นิดนึง มีคนมาบริจาคชุดให้อะไรอย่างงี้ ใครเอาปลาซิวมาฝังไว้ อู้ ขุดหาสมบัติเหรอ อุ้ยเรา อ๋อ เรามีแผนที่ ถ้าเรามีแผนที่เรามาขุดในนี้ได้เหรอคะ โป๊กเป้งเป้ง
Ooh, lava.
ได้อะไรอ่ะ ได้กล่องเหมือนเดิม โอ้ ได้ตัวหายาก โอ้ ขายได้100ขอบคุณค่ะ ฟอสซิล 45 ขายค่ะ อันนี้ดอกไม้ขายค่ะ ปลาซิวอันนี้คือแบบ อ่ะ แต่น้องหิวมาก ให้น้องกินมะนาว ย่ำ กินมะนาวไปก่อนนะลูก ประทังชีวิตไปนิดนึง นี่มีตัง200แล้ว แป๊บนึงนะลูกนะ ขอเก็บเกี่ยวตรงนี้ให้หมดก่อน ตอนนี้แดง <laughs> แดงหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปซื้อไอ้นี่ดีกว่าค่ะ เออน้องสกปรกยูบอกว่าตอนนี้ตัวเนื้อตัวสกปรกมอมแมมมาก มานี่มานี่ใช้ห้องน้ำก่อน
So so.
ยูบอกว่ารู้สึกขยะแขยงเหลือเกิน ก็เข้าไปในห้องน้ำสาธารณะ โอ้โห ขอโทษนะลูก แต่หนูบ่นไม่ได้ค่ะ เรื่องนี้ต้องใช้ไปก่อน เรากลับมาที่บ้านเราก่อน ก็ เราจะซื้อเป็น นี่ไง กระติกแช่เย็นเหมือนเดิม เราเอาสีแดงนะคะ ตังหมดทันทีทันใด เรายังไม่ได้ขายของนะคะ เดี๋ยวให้น้องมา ฉันชวนกินซีเรียล มาเร็ว มินยูหนูอยู่ไหน มาแล้ว มาแล้ว ต่อไปก็คงจะแบบซื้อห้องน้ำให้น้องนะคะ โอ้ มินยู น่าสงสาร เอา อนิซ่าโทรมา เสียงที่คิดถึงคือฉันโทรมาถามว่าฉันจะทำความรู้จักกับมิชิกิ โอเคเชียร์ โอ้ ร้องแบบน่าสงสารมาก ไม่มีที่ล้างจานอะไรเลยนะคะเนี่ย น้องเลยจะเก็บไว้ในตัว
Amuki. Ah.
น้องบ่นแล้วว่าแบบเนื้อตัวสกปรกมาก อ๋อใช่เราสามารถวาดภาพได้ด้วยใช่ไหม เดี๋ยวก่อนนะคะ เพราะว่าวาดภาพก็ต้องใช้ตังค์ ปลูกต้นมะนาวก่อนตรงไหมเนี่ย โอเค รดน้ำได้ลูก วานิซ่าโทรมา แผนการอะไรอ่ะ ขอเสียงสนับสนุน โอเค ได้ จะร่วมโหวตให้ อ๋อ โหวตเกี่ยวกับไอ้นี่แน่เลย ละแวกเพื่อนบ้านใช่ไหม เราโหวตเรื่องธรรมชาติดีกว่าไหม อ่ะ <laughs> วานิซ่าบอกว่าขอให้โหวตอันนี้แต่เราโหวตอันอื่น น้องตัวเหม็นมากๆ เราสามารถแบบแอบไปอาบน้ำบ้านซิมอื่นได้ไหม บุกรุก <laughs> เราบุกรุกเข้าไปได้เหรอ อ๋อ นี่ไง ไปเร็วไป วานิซ่าอยู่บ้านตรงข้ามเรานี่เอง ก็คือเป็นเพื่อนบ้านกัน วานิซ่าน่าจะช่วยเราได้แหละ ใช่ไหม ขอความช่วยเหลือ โอ้ยนี่วานิซ่าอยู่ <laughs> นี่นั่งอยู่เลย โอเค กับวานิซ่าเราต้องแบบ ต้องชมเชยชมเชยชมบ้านชมบ้านหน่อย ขอตะขออาบน้ำได้ไหม
Oh,
วานิซ่าบอกเธอตัวเหม็นจังเลยอะ
oh.
มินยู
Schmezel Tombra.
เราขออาบน้ำบ้านเธอได้ไหม
Sanina. And Floor. Lulaborbi. Uh-huh.
เอาเป็นอาบน้ำแบบอาบน้ำธรรมดาก็ได้
Oh. Gilan. Yes.
เขาจะไล่เราหรือเปล่า <gasps> โดนไล่ ทำอะไรเนี่ยไม่เหมาะสมเลยหยุดเดี๋ยวนี้นะ ทำไมอ่ะ โอ้ความสัมพันธ์ลบเลย ขออาบน้ำไม่ได้เหรอ ขอโทษก่อน เปลี่ยนเรื่องคุย เปลี่ยนเรื่องคุย
Emo.
คือแบบเพิ่มมานิดเดียวเอง ไม่ ได้งั้นขอแปรงฟันได้ไหมถ้าอย่างนั้น
Yanibi Yanka. Laba. Webon.
อ้าวแปรงฟันไม่ว่าอะไรใช่ไหม
Yebony. Jimisomas.
ล้างมือ
Lunka
ล้างมือ
Hanzai. Veranoi. Cueva.
โอเคก็ชวนคุยไปเรื่อย
Parsika. App.
โอเคค่ะ โอเค ความสะอาดเพิ่มขึ้น
Bevamoy.
ยังไงไหนๆก็ไหนๆแล้วขอดูหนังด้วยได้ไหม
Bevamoy.
ดูหนังด้วย ดูหนังด้วย
Weeble.
เฮ้ยวานิซ่าทำกับข้าวกินเหรอ โอ้ยกำลังจะ หยิบกินบ้างเลย เราขอกินนั่งได้ไหม
Lindsay.
ชมเชยบ้านเป็นมิตร น้องดูอะไรนะ อ๋อ ดูซอมบี้ อือหือ
Fuji.
คือวานเนซ่าทำกินคนเดียวเลย ไม่แบ่งกันเลย ใจร้ายชะมัด ขอล้างมือสัก 2-3 รอบ คือแอบมาใช้แบบ ใช้ห้อง
Sabav.
น้ำบ้านเขาอะไรบอกโอเคเรียบร้อย หุย <gasps> นี่มัน คุณจองที่เป็นดาราใช่ไหม มันมีทางที่ทำให้เรา ได้ตังค์อีกนะคะ ขอลายเซ็นเนี่ย ถ้าเขาให้คือดีมาก
Gafa. Fa. Umbe.
เฮ้ย เขาให้
<laughs>
ขอบคุณค่ะ นี่แหละ สิ่งที่จะต่อชีวิตเรา แล้วเราก็ไปประเมินราคานะคะ โทรเลย โทรประเมินราคา
Obiazara, Applin, Zebin, Lunkez, Yakana, Namiladu.
โอเค ได้300นี่ เราก็ขายเลย <laughs> นี่นะคะ แบบเป็นการ ปั๊มตังค์ให้เราด้วยวิธีหนึ่งนี่ ได้มา300โอเค คือบ้านอยู่แค่แบบหน้าบ้านเองนะ คืออยู่แค่หน้าบ้านเองอะ เรา เมื่อไหร่เกมจะทำให้แบบว่าสามารถ ข้ามฟากใกล้ๆได้สักทีค่ะ ให้น้องกินอ่ะแกโนล่าก่อน ยำยำยำ
Hmm.
โอ้ดูน้องสิ น้องน่ารักนะคะ จุ้มจิ้มมากแบบ น้องแบบตัวแค่นี้ ดูดิ จะแบบต้องมาใช้ชีวิต ขอโทษนะ หนู โอเค เราจะได้ เริ่มวาดรูปกันสักทีนะคะ ขนาดเล็กก่อนละกัน อู้
Maybe. Ah. What?
ได้รับทักษะจิตรกร เก็บ ให้น้องวาดไว้เยอะๆก่อนนะคะ เอาวาดแบบไหนดี คลาสสิก ขนาดกลางสิ แล้วก็มันจะมี ไอเทมสำคัญของเราที่ เราต้องมีในการขายภาพวาดนะคะ กรองเลยค่ะ City Living โอเค โอ้ นี่ค่ะแกลเลอรี่ศิลปะข้างถนน อันนี้เราสามารถขายได้แต่เรามีตังค์ไม่พอ เขาต้องการ 400 ใช่ค่ะ เรายังมีตังค์ไม่พอ มันก็ต้องขายกันแบบ สดๆไปก่อน โอ้ ทักษะเพิ่มขึ้น อู้ รูปน่ารักมาก ขายค่ะ ก้าวสู่เส้นทางของความโด่งดังแล้ว วาดต่อไป วาดต่อ เอาเป็นอันนี้ก็ได้ โอ้ย นี่ได้ 400 แล้วนะ แต่เก็บไว้ก่อนค่ะ ไม่เป็นไร เราต้องนำเงินแบบปั่นไปเรื่อยๆนะคะ ให้มันแบบ ให้น้องวาดทิวทัศน์ อู้ เมื่อกี้ลงทุนไป100ได้กลับมา 146 บาท ก็โอเค ตอนนี้น้องยังอารมณ์ดีอยู่นะคะ ให้น้องวาดรูปต่อไปได้
Rafna Boro.
ภาพวิวเนี่ยแหละ ภาพทิวทัศน์น่าจะขายได้ดีสุดนะ
Rosho. Fuba. Swan.
เป็นบ้านกระต๊อบ <laughs> ริมทะเลสาบเหรอ
Q-tip.
วาดรูปจนตีหนึ่งแล้ว โอเค ยังถือว่าได้กำไรอยู่นะคะ มีตังค์555แล้ว โอ้ สุดยอด
Rosh.
นี่น้องวาด ลองวาดภาพแบบคลาสสิกขนาดใหญ่บ้างสิ
Lua. Rafna. Q-tip. Huh.
ตอนนี้แบบอารมณ์น้องแบบเหลืองหมดแล้วนะคะ
Lua. Ro.
แต่ปณิธานเริ่มไปเรื่อยๆแล้ว
Q-tip. Lua.
ตอนนี้เราให้น้องวาดภาพไปแล้วตั้ง4ชั่วโมง
Rafna.
ครบแล้ว5ชั่วโมง ขายเลยค่ะลูก ได้ตังมา600อ่ะ อย่างน้อยเราสามารถซื้อ shower ให้น้องได้นะคะ เอานี้ละกันนะคะ เพิ่มมานิดนึง เอาเป็นลายไหนให้หนูดี เดี๋ยวเราต้องเหลือตังค์ด้วยนะคะ อันนี้ก็ชอบนะ เอานี้แหละ ให้หนูวาดอีกสักรูปได้ไหมลูก อ่ะ วาดทิวทัศน์ก็ได้อีกสักรูปหนึ่งให้มีตังค์ได้ซื้อไอ้นี่หน่อย เอ้ย เยี่ยม วาดอีกลูก วาดอีก อ่ะ ฮึบฮึบ คือแบบเป็นจิตรกร ข้างถนนจริงๆ <laughs> ข้างถนนจริงๆ ลองวาดรูปสวยขึ้นนะคะ เพราะว่าตอนนี้เหมือน skill จะ โอ้ skill จะอยู่ระดับ3 กำลังจะไประดับ4แล้ว
Oh, Weaver.
ขายเลย แต่ตอนนี้น้องปวดฉี่มา มีตังค์ตั้ง400ไหนดูสิ น่าจะได้ซื้อเป็นพุ่มฉี่ <laughs> นี่ไงเราได้ เราไม่ต้องซื้อพุ่มฉี่ค่ะทุกคนนี่ ได้อันนึง อ่ะ เหลือตังค์อยู่ไว้ทำทุนต่อได้ โอเค เป็นแบบมุมเล็กๆ นี่แล้วก็อาบน้ำได้ด้วย ไปเข้านอน เข้านอนตอนตี 5 นอนไม่เป็นเวลาแบบสุดๆเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวสำหรับ EP แรก EP นี้นะคะ ก็เดี๋ยวขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวฝากติดตามซีรีส์ของน้องมินยูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายครับ